ชวนมาปลูกแครอทในกระถางค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพื้นที่ในการปลูกนะคะ จะปลูกในกระถางก็ได้นะคะ อันนี้เป็นแครอทที่เราปลูกในหนึ่งกระถางนะคะ วันนี้เราเก็บเกี่ยวทั้งหมดกระถางแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้เนาะ ขนาดก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้เราก็ทานเหมือนผักสลัดก็ได้นะคะ ก็เป็นเบบี้แครอทค่ะ มาเตรียมดินเพื่อปลูกแครอทค่ะเพื่อนๆ เราจะปลูกแครอทในกระถางนี้นะคะ แครอทเนี่ยเขาชอบดินร่วนปนทรายนะคะ ถ้าเราเจอหินนะคะก้อนเล็กๆใหญ่ๆต้องเอาออกมาเลยนะคะ ถ้าเราปลูกแครอทเนี่ย ถ้ามันมีก้อนหินแบบนี้เนี่ย มันก็จะทำให้แครอทหัวไม่สวยนะคะ มันก็จะมี รูปร่างคล้ายกับส้อมเนาะ มันจะเป็นหัวไม่สวยนะคะ ฉะนั้นการเตรียมดินนี่สำคัญมากเลยค่ะ เขาชอบดินร่วนปนทรายค่ะ อันนี้เป็นแครอทที่เราจะปลูกค่ะเพื่อนๆนะคะ มันชื่อว่า Autumn King 2 นะคะ ก่อนที่เราจะปลูกนะคะเพื่อนๆเราก็ จะทำเป็น รูปวงกลมสำหรับที่จะหว่านเมล็ดนะคะ มันจะได้ง่ายหน่อย และใช้นิ้วมือก็ได้ ข้างในอีกหนึ่งวงกลมค่ะ ถ้าเจอก้อนหินก็ออกมาเนาะ ตรงกลางเล็กๆอีกหนึ่งวงกลมนะคะ ก็จะเป็นแบบที่เห็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ แกะเอาเมล็ดออกมาค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเมล็ดแครอทค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เราก็จะหว่านตามวงกลมที่เราได้ทำไว้เนาะ แล้วก็หว่านกระจายไปให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราหว่านเมล็ดแล้วเอาดินกลบแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็เอามือกดนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็รดน้ำด้วยค่ะ แล้วก็รดพอชุ่มค่ะ เนื่องจากเราอยู่เมืองหนาวค่ะเพื่อนๆ เมื่อเช้านี้ก็มีเหมยขาบนะคะ เราก็จะเอาถุงพลาสติกคลุมนะคะ เพื่อควบคุมความชื้นแล้วก็ ให้ความอบอุ่นเนาะ ควบคุมอุณหภูมิ เมล็ดแครอทเราก็จะได้งอกไวๆค่ะ หลังจาก 12 วันค่ะ เมล็ดแครอทเราก็งอกแล้วค่ะ แต่ต้องคอยดูดีๆนะคะ ตอนที่เราเพาะเมล็ดนะคะ เราจะทำเป็นวงกลมใช่ไหมคะ วงกลมด้านนอกนะคะ อันนี้เป็นวงกลมด้านในแล้วก็อีกวงกลมหนึ่งตรงกลาง แต่ข้างนอกวงกลมเนี่ยมันจะมีสีเขียวๆเหมือนกันนะคะ พวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นหญ้าเนาะเพราะว่าเราใช้ดินจากสวนนะคะ เป็นเมล็ดแครอทที่งอกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นแครอทเนาะมันจะเป็นวงกลมเนี่ยแล้วก็ดูง่ายหน่อยนะคะ งั้นประโยชน์ในการทำวงกลมตอนหว่านเมล็ดเนี่ย ก็จะช่วยแยกแยะได้นะคะว่าตรงไหนเป็นกล้าแครอท ตรงไหนเป็นหญ้าค่ะ หญ้าที่ขึ้นก็เยอะเลยนะคะ นอกจากวงกลมเนี่ยส่วนนี้เนี่ยก็เป็นหญ้าค่ะ นี่ก็เป็นหญ้านะคะ ถ้าดูวงกลมด้านนอกนะคะ นี่เป็นวงกลมด้านนอกที่ติดกับกระถางใช่ไหมคะ ส่วนนี้เนี่ยนี่เป็นหญ้านะคะ ข้างนอกวงกลม ส่วนนี้นี่ก็เป็นหญ้าเนาะ แครอทมันก็จะตามวงกลมกับเพื่อนๆ วงกลมที่เราหว่านเอาไว้นะคะ 17 วันหลังจากที่เราเพาะเมล็ดแครอท ตอนนี้เนี่ยเราสามารถมองเห็นแครอทได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่า เราเพาะเมล็ดเป็นรูปวงกลมนะคะ อันนี้ก็แครอทเป็นรูปวงกลมนะคะ ระหว่างแถวแครอท นี้ตรงกลางๆนี้เป็นหญ้านะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถดึงหญ้าออกได้ค่ะ เราก็จะไม่สับสนนะคะว่าเราดึงกล้าแครอทออกนะคะ ที่เป็นเขียวๆเนี่ยนะคะ ระหว่างสองแถวนี้นะคะ อันตรงกลางๆนี้เป็นหญ้า เราก็ดึงออกค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรากำจัดหญ้าออกไปนะคะเพื่อนๆก็ดูดีขึ้นเยอะเลยเนาะ ตอนนี้เราก็หมั่นรดน้ำพรวนดินค่ะ พอกล้าแครอทเราโตได้ขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆ เราควรดึงกล้าออกเป็นบางส่วนนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆเนาะ มันก็ เยอะเลยนะคะ กล้านะคะ ก็ไม่มีที่พอจะให้แครอทโตเป็นหัวโตๆเนาะ เราต้องดึงกล้าบางส่วนออกนะคะ ก็ให้มีระยะห่างประมาณ 1 นิ้วนะคะ หรือ 1 นิ้วหัวแม่มือก็ได้คร่าวๆเนาะนะคะ การดึงก็ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เราก็ดึงแครอทออกมาเนาะที่เราไม่ต้องการนะคะ หญ้าเนี่ยก็ดึงออกมาด้วยค่ะ อันนี้เป็นหญ้าค่ะ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นต้นดอกฝิ่น ในการดึงเนี่ยเราเลือกกล้าที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆนะคะ กล้าเล็กๆรีบๆนะคะ แล้วก็เหลือต้นที่สมบูรณ์เอาไว้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้แครอทเราก็จะมีสภาพแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตค่ะ เราก็รอดูไปสัก 2-3 อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าแครอทบางต้นเนี่ยติดกันเกินไปเนี่ย เราก็จะมาดึงต้นอีกเนาะ ดึงกล้าแครอทออกอีกนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 8 มิถุนายน 2563 ค่ะ เราก็มาดูต้นแครอทของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมา เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็โตขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็ระยะห่างเนี่ยก็ชิดกันเกินไปนะคะ เราก็จะดึงต้นแครอท ออกไปเป็นบางส่วนเนาะ มันก็จะมีระยะห่างนะคะ ให้แครอทเขาเจริญเติบโตเนาะ การดึงต้นแครอทออกเนี่ยเราก็ดึงต้นที่ค่อนข้างอ่อนแอออกค่ะเพื่อนๆ อย่างต้นนี้นะคะ จะเล็กกว่าเพื่อนเนาะ อันนี้จะโตแข็งแรงดีนะคะ อันนี้ก็แข็งแรงดีใช่ไหมคะ ต้นนี้จะอ่อนแอนะคะ เราก็จะดึงต้นนี้ออกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ไม่ต้องเสียดายค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ดึงออกนะคะ แครอทที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะมีหัวเล็กค่ะ ถ้าเราอยากได้แครอทหัวโตๆเนี่ยเราก็ต้องดึงแครอทออกเป็นบางส่วนนะคะ อย่างขยับมาอีกนิดนึงนะคะ อย่าง ต้นนี้ก็ต้นเล็กนะคะ แล้วก็ดึงออก การมีระยะห่างแบบนี้ค่ะนะคะอันนี้ต้นหนึ่งใช่ไหมคะอันนี้ต้นหนึ่งเนี่ย แครอทที่เราได้เนี่ยก็จะมีหัวที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีคุณภาพดีค่ะ เราก็ทำทั้งหมดทั้งกระถางเลยนะคะ อย่างเรามาดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ กล้าที่ไม่แข็งแรงนะคะ เราก็ดึงออกมาค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ มีระยะห่างนะคะ ให้แครอทเจริญเติบโตนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะ เรามาคุ้ยดินเนาะดูแครอทว่าเขาเป็นหัวโตหรือยังนะคะ ที่เราเห็นได้ก็มี เห็นเป็นสีส้มแล้วนะคะ หัวนี้ก็เป็นสีส้มแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็เป็นหัวที่ใช้ได้เนาะ อันนี้ก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ เดี๋ยวจะลองดึงขึ้นมาสักหัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราลองดึงหัวนี้ดูนะคะ ไม่แน่ใจจะออกมาง่ายๆหรือเปล่า ลองขยับขยับดู นี่ค่ะ แครอท ขนาดนี้ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็หัวที่หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวลองดึงอีกหัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เนาะ 2 หัว 3 หัว ก็เป็นเบบี้แครอทค่ะ เหมือนทานสลัดก็พอใช้ได้อะนะคะ เราจะเก็บเกี่ยวแครอททั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการกระถางปลูกผักอื่นด้วยค่ะ ก็ค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะก็เป็นแครอทที่เราปลูกได้นะคะ หลังจากที่เราล้างแครอทแล้วก็ดูดีขึ้นนะคะ หนึ่งกระถางที่เราปลูกได้นะคะ ปริมาณก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ คุณภาพก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็ทานเป็นแบบเบบี้แครอทนะคะ